สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้ นะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับ วิ่งบนตัวเดียว2สูตรนะครับ วิ่งบนตัวเดียว2สูตร ก็จะมีสูตร1กับสูตร2นะครับสถิตินะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7งวดด้วยกันนะครับ เป็นสูตรใหม่ฮะก็ เอามาให้ดูกันนะ ในวันเป็นแนวทางนะครับในวันที่1กรกฎาคม2500นะครับ68นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นฝากช่อง ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องเลขเด็ดแอดต่อนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังจากสถิติผลออกรางวัลเท่านั้นนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหากรางวัลจะออกอะไร จึงเป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับฟังและก็รับชมด้วยตัวของท่านเองขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับ สูตร1กับสูตร2นะครับสูตร1คำนวณได้5สูตร2คำนวณได้3ผลได้563ครับ63สูตร1มาที่หลักร้อยครับ สูตร2ได้3เนาะไปที่หลัก หน่วยบนครับ งวดแรกนะครับมาในงวดที่2สูตร1คำนวณได้6สูตร2คำนวณ7ผลได้687นะครับสูตรที่1นะครับ มาหลักร้อย สูตร2ครับ ได้7ไปที่หลักหน่วย นะครับ เป็น งวดที่2นะครับ นี่มาดูงวดที่3สูตร1คำนวณได้2สูตร2คำนวณได้7ครับผลได้227สูตร1ครับ ไปที่หลักร้อย และ หลักสิบนะครับ สูตรที่2ได้7นะครับไปที่หลักหน่วยบน อันนี้มาครบ3ตัวบนนะครับเลขวิ่ง นะครับ มาดูสูตรที่4ครับงวดที่4สูตร1คำนวณได้3สูตร2คำนวณได้8ครับผลได้3เป็น8สูตรที่1ครับไปที่หลักร้อยครับ สูตรที่2ครับเลข8ได้ที่ หลัก10และหลักหน่วย ไปที่2ตัวแล้วงวดนี้ก็ มาครบ3ตัวครับ นะครับ มาดูในงวดที่4นะฮะ สูตร1คำนวณได้3สูตร2คำนวณได้9ผลได้309นะครับสูตร1ไปที่ หลักร้อยครับ สูตร2หลักหน่วยบนนะครับ เป็น นะครับงวดที่5นะครับ ทีนี้มาดูในงวดที่6นะครับสูตร1ได้3สูตร2ได้2ผลได้3 5 2สูตร1นะครับ ไปที่ เข้าไปที่หลัก ร้อยบนนะครับ สูตรที่2ที่คำนวณได้2ครับมาที่หลัก หน่วยบน นะครับ6รอบด้วยกันนะครับทีนี้มาดูในรอบที่7รอบล่าสุดที่ผ่านมานะครับ สูตร1คำนวณได้9สูตร2คำนวณได้9ชนกันที่9นะครับก็ผลได้3 9 2อันนี้ก็มาที่หลัก10บน นะครับล่าสุดนี้มาหลัก10ตัวเดียวนะครับ ย้อนหลังมามีหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็มาครบ3ตัวบน มันเป็นเพียงสูตรการคำนวณย้อนหลังขึ้นมานะครับหาแนวทางนะครับ อ้างอิงจากแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับ ผ่านไปทีนี้ไปดูนะครับวิธีคิดและวิธีคำนวณ นะครับวิธีคิดและวิธีคำนวณเอามาดูสูตรที่1ใช้หลักแสนนะครับ2ครั้ง หลักร้อย2ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับ แล้วก็หลัก10ล่าง2ครั้งหลัก หน่วยล่างนะครับ3ครั้งบวกตัวเยอะไว้นะครับ 6 38
เห็นแมวคาบถุงปลามาทั้งทีบ่
บวกเป็นตัวเลขนะครับ0ไปบวก6ได้6นะฮะ0บวก6ได้6 6บวก2เป็น8 8บวก0ได้8 8บวก8เป็น6 6บวก7ได้3นะฮะสูตรที่1เราได้3นะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่2ตามที่ทำเครื่องหมายมาร์กไว้ให้นะครับ อันนี้ก็จะได้0อันนี้ได้4อันนี้ได้8อันนี้ได้6แล้วก็บวก7คงที่นะครับ0ไปบวก6ได้6นะครับ6บวก4ได้10 10ไปบวก8ได้18นะ18ไปบวก6เป็น24 24ไปบวก7นะครับ24บวก7ได้31ได้1ครับ ดังนั้นนะครับ สูตร1กับสูตร2นี่ได้3กับ1ได้3กับ1นะครับ เด่นบนนะฮะวิ่งบนตัวเดียวนะครับได้3กับ1นะครับ นะครับ3กับ1จะมาไหม นะครับก็ รอดูกันนะครับในวันที่1นะครับ กรกฎาคม/7/68นะครับใช้เป็นงวดแรกนะครับ ก็ฝากพิจารณากันเป็นแนวทางนะครับ สำหรับในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ